เสียงของคำในข้อใดต่างกับข้ออื่น ข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าต่างกับข้ออื่น แต่เขาไม่ได้บอกว่าต่างที่ประเด็นไหน ดังนั้นเราก็ต้องมองที่หลายๆประเด็นว่า มีจุดไหนให้มันแตกต่างกันได้บ้าง ซึ่งลักษณะข้อสอบแบบนี้เนี่ย ก็จะตีความกันได้หลายอย่าง เวลาเฉลยก็จะลำบากนิดนึง ลองมาดูว่าถ้าเรามองในแง่ไหนบ้าง ถ้าเรามองในแง่ของคำเป็นคำตาย น้องๆก็ต้องรู้ว่าคำเป็นกับคำตายเป็นยังไง คำเป็น นะคะ มันก็จะเป็นการสะกดด้วย แม่ กง กล กง เกย เกิล มะนงเยาเหวย เป็นเทคนิคของอาจารย์ลิลลี่นะคะ เขาบอก มนงยว เป็นคำเป็น แล้วก็จะถ้าไม่มีตัวสะกด ก็จะ เป็นสระเสียงยาว แต่ถ้าสมมติว่าคำตายก็คือ คำตายมีแค่อย่างเดียวเลยก็คือ ไม่มีตัวสะกด สระเสียงสั้น ขอโทษค่ะ คำตายก็คือแม่ กก กบ กด ที่เรียกว่าเอาแต่ละตัวลงมาก็จะกลายเป็น กบฏ ใครเป็นกบฏต้องตาย อันนี้คือวิธีการจำจากอาจารย์ลิลลี่ นอกจากที่จะสะกดด้วยแม่กก แม่กบ แม่กด แล้วจะเป็นคำตายก็คือถ้าไม่มีตัวสะกดก็ต้อง เป็นสระเสียงสั้น หรือว่าจะเป็นสระเสียงสั้น อันนี้คือลักษณะของคำเป็นคำตาย ดังนั้นพอมาดูที่ข้อ 70 นะคะ หลบหลีก แม่กบ กบ คำตาย ถูกไหม รับรอง รับ แม่กบ คำตาย รอง แม่กง คำเป็น มีทั้งคำเป็นบวกกับคำตาย ต่อมา ปกปิด กก กับกด ก็จะเป็นคำตาย นัดแนะ กดกับ แนะนี่คือไม่มีตัวสะกดเป็นสระเสียงสั้นก็จะเป็นคำตาย ดังนั้นถ้าเรามองข้อนี้ในแง่ของคำเป็นคำตาย ข้อที่แตกต่างจากข้ออื่นก็ต้องตอบข้อที่2เพราะว่ามีคำว่ารองซึ่งเป็นคำเป็น แต่อันนี้ต้องสลับที่กัน ที่เป็นคำเป็นอยู่ แต่น้องก็อาจจะบอกว่าแล้วมองแบบอื่นได้ไหมล่ะคะพี่อะไรอย่างนี้พี่ก็เคยสงสัย คือมันมองได้ในถ้าเรามองอย่างอื่นเรามองในแง่ของ พยางค์ ปิดนะพยางค์ปิดเนี่ย ก็คือ มีหลบก็มีตัวสะกดใช่ปะบอใบไม้ อย่างเงี้ยก็คือเป็นพยางค์ปิดหลบหลีกรับรองปกปิดนัดแนะทุกคำมีเป็นพยางค์ปิดหมดเลยแต่อาจจะสงสัยนิดนึงว่าคำว่าแนะเนี่ยทำไมถึงบอกว่ามีเป็นพยางค์ปิดเพราะว่า แนะนะคะแม้ว่าจะไม่มีตัวสะกดแต่ว่าออกเสียงสระสั้นเน้นเสียงแนะ ในทางภาษาศาสตร์ถือว่ามีเสียงอเป็นเสียงตัวสะกดซึ่งอันนี้คืออาจารย์ปิงบอกมา ดังนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะมองในแง่ของพยางค์เปิดพยางค์ปิดได้เพราะว่าทุกตัวเป็นพยางค์ปิดทั้งหมด ก็เลยลองมองในอีกแง่หนึ่งก็คือในแง่ของเสียงวรรณยุกต์นะคะน้องๆลองมาดูกันหลบหลีกเสียงวรรณยุกต์เนี่ยลบหลบเสียงเอกถูกปะ เสียงเอก หลีกก็เสียงเอก รับรอง รับรับรับ รับ แล้วก็รอง ก็คือ ในทุกคำเนี่ย รับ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 จะเป็นเสียงตรี แต่รองจะเป็นเสียงสามัญ ปกปิดปกปกปิดปิดเสียงเอกทั้งหมด นัดแนะนัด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  แนะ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 เป็นเสียงตรีทั้งหมด ดังนั้นถ้าเรามองในรูปของเสียงวรรณยุกต์ ข้อ2ก็ยัง คง แตกต่างจากชาวบ้านอยู่ดีเพราะว่า มันเป็นเสียงตรีกับเสียงสามัญซึ่งข้อ1ข้อ3และข้อ4เนี้ย สองเสียงจะเป็นเสียงเดียวกันอันนี้ก็คือเอกทั้งคู่เอกทั้งคู่แล้วก็ตรีทั้งคู่ ก็เลยต้องตอบข้อ2สรุปนะคะข้อ70ถ้าเขาถามว่าเสียงของคำในข้อใดต่างกับข้ออื่นมองได้หลายแง่ก็ต้องลองคิดไปว่าจะมองในแง่ไหนแล้วข้อไหนแตกต่าง ข้อนี้ก็เลยตอบรับรองแตกต่างจากข้ออื่นค่ะ